สบายดีพี่น้อง FC ทุกคนเนาะ สบายดีนะ อากาศหนาวๆ พี่น้องเอ้ย น้องแล้วเกี่ยวข้าวนา พาน้องปายออกมานาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ลมแฮงๆ อยู่นา จนว่าเอาผ้ายางมาขังไว้ให้น้องปายเพิ่นนอนเนาะ ถ้านอนตื่นเดี๋ยวนี้สิพาเพิ่นไปหลิ้นนำอ้ายต่อเนาะ อยู่เถียงใต้เนาะพี่น้อง ยิ้มงามเด้อ ได้พาใหญ่แล้วเนาะ ยืนแบบว่าตั้งไข่ยังบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหลิ้นนำอ้ายต่อ อ้ายต่อนะ เพิ่นเริ่มย่างเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิได้ปีหนึ่งแล้ว น้องปายหาก็ได้ 9 เดือนเนาะ นี่ออกมานาเนาะ แต่ละมื้อนี่ก็ บางมื้อนี่ก็ออก บางมื้อก็บ่ได้ออกเนาะ เพราะว่าอยู่เฮือนกับน้องปายก็มันเหงาพี่น้อง บ่มีไผเอาซ่อยแหน่ เมื่อยเนาะ ก็เลยออกมา เพราะว่าแต่ละมื้อนี่ก็มีแต่ออกมานาเนาะ ขุดกบเนาะ ตอนนี้ก็ไปหลิ้นนำอ้ายต่อเนาะ ยิ้มงามแน่ เอ้ย ไปหลิ้นนำอ้ายต่อไปบ่ เดี๋ยวเราสิพาเพิ่นไปหลิ้นนำอ้ายต่อเนาะ โดย เดี๋ยว โดย ซักยามื้อเช้า ซักยาวัคซีน ไป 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 พี่น้อง มาฮอดเถียงอ้ายโตแล้ว แนวใด อ่ะ ถู ถู ถูแนวใด อย่าดึงของอ้าย ถูแนวใดลูก ถูแนวใด น้อง
ถุงมือ
อ้ายโตบ่สบาย
มา มา มา
กินยาไหม
เอ้ย ไปกัน จะไปกับติดกันอีก
ไป <laughs> อ้ายต่อสิกินยาลูก อย่าไปเฮ็ดอ้ายเด้อ ให้อ้ายต่อกินยาก่อนเด้อ
มึงเบิ่ง
ฟาดเนาะ เพิ่นว่าอยากกิน อย่าไปหาความของอ้ายเด้อ ตายคือบ่อัน อย่าความของอ้ายเด้อ
ก็ล่ะ
นี่ เดี๋ยวเฮาสิมาป้อนหมากส้มน้องปายกับอ้ายต่อ เออ อีสาวให้กินลูก อีสาวให้กิน โอ้ย ลูกข่อย อย่าเฮ็ดอ้ายลูก อย่าดึง อย่าดึงผมอ้ายเด้อ อย่าดึงหมวกอ้ายเด้อ อ่ะ ให้ลูกก่อน เดี๋ยวอ้ายก่อน เอาน้อง เอาน้อง อย่ามันถืกอ้าย มาหลิ้นนำกันกะดื้อคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย สองคนนี่ สองอ้ายน้องนี่ อ้ายกับน้องนี่ลื่นกัน 2 เดือนเนาะ อ้ายต่อนี่ อ้ายต่อได้เท่าไหร่บ้าง 11 เดือนเลยเนาะ น้องปายหาก็ได้ 9 มาหลิ้นนำอ้ายต่อ ลมแฮงๆ เนาะ เข้ามาอยู่ในห้อง ฮัลโหล อ่ะ โอ้ย บักหาพี่สาวนี่ อ้ายต่อเป็นไข้พี่น้อง เพิ่นบ่สบาย กินหมากเกี้ยงเนาะ หมากเกี้ยงให้เพิ่นกินนะ เอาเนาะ กินนำกันเด้อ สองคนเด้อ แบ่งกันกินได้ หมากเกี้ยงเข่งเดียว ซื้อแต่วันคานพุ้นเนาะ ซื้อเข่งโลได้สี่หน่วย ดูแซ่บบ่ อ้ายแซ่บบ่ อากาศหนาวแฮง
คือซื้อเครื่องโลได้สี่หน่วยเท่านั้น
เครื่องโลได้สี่หน่วย บ่ฮอดโลเด้ โลละ 50 บาท เอาเครื่องโลให้มัน
เขาซื้อ 2 โลเด้
2 โลก็บ่จักแล้วเนาะ สาวซื้อเครื่องโลหยังวะ
2 โลหา
อย่านั่งอ้ายเด้อลูกเด้อ
2 โลหาหน่วยเหินจัก
เพลง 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 มาลีด มาลีด อีสาวให้กินนี่ เอาลูกอ่ะ บักอ้ายแซ่บเลยนี่ มันบ่ได้ส้มดอก มันหวานนะ อ่ะ เก่งๆ ก่อน เก่ง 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 ไอ้ต่อเก่งๆ เลยลูก มาทำยาที่แถวหูอยู่ เบิดเลยเด้อ วันนี้เด้อ เพียงสุดท้ายแล้วนี่ โอ้ย วันคันซาจังซื้อให้กินใหม่เด้อ วันคันจะกินใหม่กับน้องปายนะ ซาก็ซื้อเอาแต่เครื่องโล บ่ได้ซื้อหลาย โอ้ย เบิ่ง เบิ่งเนาะ เบิ่งให้อ้ายก่อนนี่ เดี๋ยวโสให้อ้ายกิน อาหารไข่ อ้ายไข่เห็นบ่น้องนะ เอาเนาะ เอา <laughs> น้องได้สอยเติ้น แซ่บแซ่บ ไอ้ต่อนี่
อันนี้ป้ายนี่
ไปป้า บ่ไก่ก็ได้ฮะ อันนี้ก็ไอ้ต่อนี่ดี ไอ้ต่อย่างแล้วบ่ อ่ะ
น่ะ บักต่อกินไข่ไก่ตี้ย่างได้บ่ เบิดแล้ว หลายกะอยู่ได้
อันนี้ให้ไอ้เติ้นไปถีบเด้อ มันเบิดเลยลูก อะไรจะกินใหม่น้องแพงเนาะ โอ้ย กระบะคุณ เรื่องในอ้ายไข่ นี่นะพี่น้อง อัดห้องไว้เพราะว่ามันลมแฮงเนาะ อยู่ในลมแฮงแฮง ไอ้ต่อมาพี่ลง ไอ้ต่อ ต่อเอ้ย เพิ่นบ่สบายเนาะ ไอ้ต่อนะ เพิ่นเป็นไข้พี่น้องเอ้ย เอาน้องมา เอาน้องมา ไอ้ต่อมา ไอ้ต่อมาให้สาพี่ลูก มาสามา โอ้ย ไอ้ต่อ ไอ้ต่อถูจ้า โอ้ย นางกุ๊ก นางกระป๊อกลูก ต่อเอ้ย ไอ้ต่อสุดจ้าหน่อยลูก นี่ เบิ่งเบิ่งอีสา บ่สบายพี่น้องเอ้ย ค่ะ ลูกว่าลมหัวหน้าออกแล้วค่ะ อีดู ดูเด็กหน่อยก็ได้ หนาวบ่ อ่ะ ยื่นให้สาเบิ่งดู น้องปายกับไอ้ต่อยื่นให้สาเบิ่งดู ไปไปยื่นให้แม่เบิ่งดู
โอ้ย เอาของ
ไอ้เติ้ล
สบายดีป่าลุง มื้อนี้ก็เอาอีน้องปายกับไอ้
เฮ้ย เอ้ย ไปไป ให้อ้าย ให้อ้าย ไปผ้า ไปผ้า เอาให้อ้ายหน่อยลูก เอา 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 เอาเต้น เต้นหน่อยต่อ ให้ต่อเต้นดู ชึ่ง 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 อ้ายกับน้องพี่น้องเอ้ย อ้ายต่ออ้วน อันน่ะ เป็นไข้ ไป ไปเอานมนี่ แอะ แอะ อย่าโอมเด้อ อย่าโอมเด้อ หลิ้นนำกันเด้อ อย่าตีกันเด้อ
แข้วออกแล้ว
แข้วไผ เดี๋ยวสิให้เบิ่งกบเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นหาก็มาแต่ขุดกบ จักได้จักโตอันนี้
แม่ไปนำแล้วบ่ หาขาน้อยขาเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เป็นแต่ห้าโต
ได้จักโตเลยจังหวะนั้น
กบหกโต
เบิ่งมันแต่งกันตัว นี่เนาะพี่น้อง กบ มาแต่ขุดกบเนาะ อุ้ย อยู่นาไฮ่อยู่นา หนาวแฮงพี่น้อง พู้น แนมไปกลางนาก็แตนเติดๆ เนาะ ยามมื้อนี้แหละก็เขาเข้านอนบ้านเบิดแล้ว เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปหาต้มข้าวเปียกเนาะมื้อนี้ แล้วก็สิพาน้องปายเมือ ตบมือหลาย
ตบมือซะ ตบมือหลาย
ตบมือหน่อยไหม
ตบมือหลาย
ตบหน่อยไหมลูก
ตบมือหลายลูก ตบมือหลาย ตบมือหลาย ไปไปน้ำอ้อย น้ำอ้อย อย่ากะเต็มมือเต็มตีน ตบมือหลาย ไปไปน้ำอ้อย น้ำอ้อย อย่ากะเต็มมือเต็มตีน
ขอแน่ ขอแน่ว่าสิ ขอแน่ ขอแน่ ขอแน่
เห็นได้ขอนะ ขอถู
เฮ้ย
ถู
แข้ว อีนายเฒ่า อีนายเฒ่าแข้วบ่มี ยิงแข้วดู ยิงแข้วได้ใส่แข้วนำเบิ่งนี่ ถู แม่มันถู แม่มันถู
ถู อ่ะ ถูลูก ถูงามๆ ถูงาม ถูซะ อ่ะ บ่ได้อยากเฮ็ดเด้อ แนวบ่
แดดออกเลยเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนผักนะพี่น้อง ผักกะฮักกะเขามาปลูก แต่ยังบ่ได้ถิด ได้แล้วแม่ ถิดหนึ่งเขาปลูกเห็นไหม ยังเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขามาเบิ่งเนาะ อากาศหนาวแฮงพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้ามากะ นี่หนานผักนะเนาะ สิเป็นผักบั่วปลูกหานานเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นผักกาดเนาะพี่น้อง ผักกาดแล้วก็ผักชีเนาะ บ่ทันออกเลย ผักกาดหาก็ออก นี่ผักหอมป้อมก็ยังบ่เห็นเลยพี่น้อง มันสิออกให้อยู่บ่เนาะ หรือหาก็เห็นเบี้ยหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นผักบ้งเนาะ ที่นิกปลูกนี่ผักบ้งเนาะ เฮาหดแล้ววานนี้ เฮาก็เลยสิบ่ได้หดเนาะ มื้อนี้บ้ามื้อหดเนาะพี่น้อง ผักอันนี้เฮาก็ขึ้นกำลังงามเนาะ หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย